สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam YouTube และก็ทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ วันนี้เนี่ยจิ๊บมีอาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งนะคะ จะมาแนะนำซึ่งปกติเดี๋ยวจิ๊บจะไม่ค่อยแนะนำผลิตภัณฑ์แบรนด์อื่นที่ไม่ใช่แบรนด์ตัวเอง ถ้าเกิดอะไรที่จิ๊บมาแนะนำก็แน่นอนนะคะ ว่าต้องดีแน่นอน นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้คืออาหารเสริมสำหรับผู้หญิงนะคะ ชื่อว่าอาหารเสริม Nanami นะคะ ข้างในก็จะเป็นฟอยล์อย่างนี้นะคะ แล้วก็มี2แผงด้วยกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จิ๊บจะไม่ได้เก็บไว้ในกล่องคือจิ๊บทานไปแล้ว อันนี้คือเป็นกล่องที่2ของจิ๊บนะคะ ก็คือมันจะอยู่ในนี้ค่ะ ข้างในจะเป็น2แผงอย่างนี้นะคะ ก็คือว่า ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องอะไรนะคะสำหรับคนที่ อยากมีหน้าอกที่แบบเหมือนหน้าอกเล็กๆ และอยากที่จะ เพิ่มขนาดทรวงอกเนี่ยก็ทานได้นะคะ มันจะทำให้หน้าอกเราเนี่ยใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยที่เป็นคนหน้าอกใหญ่อย่างจิ๊บเนี่ยจิ๊บมีหน้าอกอยู่แล้ว แล้วก็การหน้าอกใหญ่เนี่ยมันจะดูแลยากมากๆเลย คือต้องให้มันกระชับอยู่ตลอดเวลา ก็จะมีการออกกำลังกายเสริมนู่นนี่นั่นอะไรไปนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันทานเข้าไปก็คือไม่ต้องไปออกกำลังกายให้แบบยกให้แบบหน้าอกต้องตึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทานตัวนี้ไปมันจะช่วยได้ตึง คุณแม่หลังคลอดน้องนะคะ แล้วหน้าอกเสียทรงไปเนี่ยจิ๊บเข้าใจเลย เพราะว่าพี่สาวจิ๊บเนี่ยก็หน้าอกเสียทรงไปแล้วก็ทานอันเนี้ยค่ะ แล้วเขาก็ตึงขึ้นมาจิ๊บก็เลยแบบเฮ้ยมันเลิศอะอยากจะบอกต่ออะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าถ้ามันเลิศจิ๊บก็จะบอก แต่ถ้ามันไม่เลิศจิ๊บก็จะไม่พูดถึงนะคะ ทีนี้เนี่ยจิ๊บเนี่ยปกติเป็นคนต้องบอกว่าจิ๊บเป็นคนมีปัญหาเรื่องมดลูกมาก เพราะว่าจิ๊บเป็นช็อกโกแลตซีสต์นะคะ ก็คือ จะมีซีสต์อยู่ในมดลูกผู้หญิงด้วยกันคงจะรู้นะคะ เป็นช็อกโกแลตซีสต์ทีนี้เนี่ยจิ๊บก็ทานอันเนี้ยไปแล้วปรากฏว่าจิ๊บก็ไปตรวจมดลูกอะไรเงี้ยปกติ แต่ว่าซีสต์จิ๊บเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าฝ่อไปแล้ว แต่ว่าก็มีทานยาฮอร์โมนอยู่บ้างเพื่อไม่ให้ซีสต์มันขึ้นอีก ทีนี้ไปตรวจมดลูกครั้งเนี้ยก็อยากจะดูว่าไอ้พวกเนี้ยยาพวกเนี้ยมันจะไปกระตุ้นซีสต์ให้มันแบบโตหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะปกติไม่ค่อยอยากจะกินยามั่วเท่าไหร่ก็เอาไปให้หมอดูด้วย หมอเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจน มันใช้โปรตีนถั่วเหลืองนะคะ ในการทำให้เรามีหน้าอกขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสจะเกิดซีสต์มันก็จะน้อยกว่า เพราะมันเป็นโปรตีนที่ได้จากธรรมชาตินะคะ ตัวนี้เนี่ย confirm เลยว่าปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าจิ๊บจะกินอะไรนะคะ ก็จะแบบเลือกเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าปกติเนี่ยจิ๊บจะไม่มารีวิวของอย่างอื่นที่ไม่ใช่แบรนด์จิ๊บ เพราะจิ๊บไม่ค่อยรู้เรื่องส่วนผสม แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือความที่เราอยากกิน เพราะจิ๊บแบบกินยาเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยวิตามินสำหรับผู้หญิงเนี่ยจิ๊บก็ทานนะคะ ปกติจะทานของหมอเสง แต่ก็คือแบบปัจจุบันไม่ได้ทานแล้ว เพราะว่าหนึ่งมันก็ค่อนข้างจะราคาสูงมากๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็ลองเปลี่ยนมาทานอันนี้ เพราะว่าอันนี้เนี่ยตอนแรกต้องบอกก่อนนะคะว่าได้ฟรีมากล่องนึงเขาให้ลอง แต่พอลองไปแล้วปุ๊บเนี่ย3วันรู้เลยนะคะ ว่าหน้าอกกระชับมาก เพราะว่ามันแข็งมากเลยค่ะ แล้วก็เจ็บมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยจิ๊บก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องมีอะไรดีแล้วแหละ เพราะว่าทานไปเนี่ยมันรับรู้ไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรื่องรับรู้ไวเนี่ยจิ๊บคิดว่าอาจจะเกี่ยวกับตัวแต่ละบุคคลด้วยนะคะ อย่างเช่นเหมือนกับว่าแต่ละคนตอบสนองไม่เท่ากัน แต่สำหรับจิ๊บเนี่ย3วันสัมผัสได้ในเรื่องทรวงอกแข็งขึ้นนะคะ แต่ว่า ตัวนี้เขาจะบอกว่าช่วยเรื่องระบบภายในผู้หญิงก็คือมดลูกขับน้ำคาวปลาขับ พวกเขาเรียกว่าตกขาวฤดูขาวผู้หญิงบางคนเนี่ยกินอาหารทะเลอะไรเงี้ยก็คือจะมีตกขาวเหม็นๆออกมาตลอดช่วงกินเนี้ยนะคะ7วันแรกมันจะมีตกขาวออกมาเยอะมากตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะหายไปเองเพราะว่ามันจะขับของเสียออกจากมดลูกให้หมดเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นจะไม่เป็นอีกเหมือนจิ๊บทุกวันนี้คือไม่เป็นแล้วนะคะคือตัวนี้ดีมากๆ confirm เลยว่าดีมากถ้าไม่ดีไม่บอกต่อนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่แพงนะคะเพราะว่าน่าจะประมาณ 700-800 หรือเปล่าเพราะว่าจิ๊บต้องบอกตามตรงว่าจิ๊บไม่ได้ซื้อนะคะก็เลยไม่รู้ราคาเพราะว่าเขาให้มาฟรีกล่องนึงแล้วก็จะไปซื้อเขาอีกกล่องนึงเขาก็บอกว่าให้ฟรีเขาให้ฟรีมาอีก2กล่องก็เลยแบบทำคลิปบอกต่อให้ด้วยดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเขาก็ให้เราฟรีอย่างหนึ่งก็คืออยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีกับคนอื่นด้วยนะคะก็ลองไปหาทานดูนะคะทานแค่วันละ2เม็ดก่อนนอนจิ๊บทานวันละ2นะคะแต่ว่าข้างเนี้ยมันเขียนไว้ให้1ก็แล้วแต่นะคะดูตามความเหมาะสมไปแต่ว่า confirm เลยว่าหน้าอกนะคะกระชับมากนะคะสำหรับคนที่จะไปทำหน้าอกและอยากให้เนื้อมันมีฐานขึ้นมาอีกนิดนึงก่อนเพื่อเวลาทำแล้วหน้าอกจะไม่ห่างเกินไปก็แนะนำให้ทานตัวนี้เลยนะคะดีมากๆแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าคุณแม่ให้นมเนี่ยนมหย่อนคล้อยหรืออะไรเนี่ยหน้าอกหย่อนคล้อยไปแล้วเนี่ยอยากให้มันกระชับขึ้นก็ซื้อมาทานเลยนะคะดีมากๆสำหรับวันนี้จิ๊บไปแล้วนะคะไว้มีเคล็ดลับดีๆหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรดีๆที่ไม่ใช่ของแบรนด์ตัวเองเนี่ยจะมาแนะนำต่อนะคะเชื่อถือได้ 100% นะคะเพราะว่าจิ๊บไม่ได้ค่ารีวิวได้แต่ของฟรีมากินค่ะโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบาย